จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงแกร่งมากความสามารถถูกบูลลี่และดูถูกว่าอ้วนจากทั้งสังคมและคนในครอบครัว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Double เอ็กซ์ แอล ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ความฝันกับการแต่งงานเป็นเหมือนทางคู่ขนานของหญิงสาวอินเดียเพราะเมื่อพวกเธอเติบโตถึงวัยเจริญพันธุ์พ่อแม่ก็มักจะบังคับยัดเยียดให้แต่งงานกับผู้ชายที่พวกเธอไม่ได้รักซึ่งนอกจากเรื่องความรักแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเธอไม่อยากแต่งงานก็คือกรงขังประเพณีที่บังคับให้พวกเธอเป็นแม่บ้านแม่เรือนและบังคับให้ต้องทำสารพัดหน้าที่ไม่ต่างจากคนรับใช้ประจำบ้านซึ่งภาระหน้าที่เหล่านั้นก็เป็นเหมือนจุดจบของเส้นทางความฝันที่หญิงสาวอินเดียประสบพบเจออยู่บ่อยๆหนึ่งในหญิงสาวน่าสงสารเหล่านั้นคือราชสีโดยเธอมักจะถูกแม่บังคับให้มาดูตัวกับบรรดาผู้ชายที่แม่เลือกมาให้ซึ่งเมื่อมีโอกาสได้คุยกันสองต่อสองราศีก็มักจะพูดถึงความฝันที่เธออยากเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาเพื่อให้ฝ่ายชายได้รับรู้และเห็นใจจนยอมยกเลิกงานแต่งงานเพื่อช่วยเธอโดยหลังจากที่ราศีได้เล่าให้ฟังว่าเธอทุ่มเทเขียนบทและตัดต่อเพื่อเปิดช่องรายการข่าวเล็กๆของตัวเองทางด้านฝ่ายชายก็ได้บอกว่าเขาจะช่วยปฏิเสธการแต่งงานนี้ให้ซึ่งเมื่อราศีได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าจะช่วยคิดหาข้ออ้างในการปฏิเสธแต่ฝ่ายชายกลับบอกว่าไม่ต้องเพราะความจริงแล้วเขาไม่ได้สงสารหรือเห็นแก่ความฝันของราชสีที่เขาปฏิเสธการแต่งงานนี้เป็นเพราะเขาไม่อยากแต่งงานกับหญิงสาวที่อวบอ้วนซึ่งเมื่อราชสีได้ยินแบบนั้นเธอก็แอบเสียใจอยู่ไม่น้อยเพราะรูปร่างของเธอในตอนนี้ไม่ได้มีปัญหากับแค่การแต่งงานแต่มันมีปัญหากับความฝันของเธอด้วยเนื่องจากผู้ประกาศข่าวตามพิมพ์นิยมคือหญิงสาวที่มีรูปร่างดีเพราะหุ่นสุด sexy ของผู้ประกาศข่าวจะช่วยทำให้รายการน่าดูน่าชมแต่ถึงอย่างนั้นราศีก็ยังไม่คิดยอมแพ้ไปง่ายๆในเมื่อเธอสู้เรื่องรูปร่างไม่ได้เธอก็ต้องทุ่มเทศึกษาและฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเอาความรู้ความสามารถเข้าแลกแต่ถึงแม้เธอจะพยายามมากแค่ไหนแม่ของเธอกลับไม่เคยมองเห็นมันเลยเพราะสิ่งเดียวที่แม่สนใจและให้ความสำคัญมีแค่การแต่งงานเท่านั้นซึ่งราศีก็พอจะเข้าใจว่าแม่หวังดีแต่ในบางครั้งคำพูดและสิ่งที่แม่ทำมันก็ทำให้เธอรู้สึกท้อและเสียใจมากๆโดยเฉพาะการที่แม่พูดถึงรูปร่างว่าความอวบอ้วนของเธอเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ความฝันของเธอไม่มีวันเป็นจริงด้วยเหตุนี้ราชสีจึงตัดสินใจทำข้อตกลงกับแม่ว่าถ้าเธอไม่ได้รับคัดเลือกในการสอบสัมภาษณ์ผู้ประกาศข่าวกีฬาเธอจะยอมแต่งงานตามที่แม่ต้องการ หลังจากที่ราชสีได้เข้ามาในเมือง ลุงกับป้าก็ได้เข้ามาทักทายด้วยการพูดถึงรูปร่างที่อวบอ้วนของเธอ ซึ่งเมื่อราชสีได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่ค่อยพอใจ แต่เธอก็ยังยิ้มและหัวเราะทำตัวราวกับว่าไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะที่ผ่านๆมา เธอก็มักจะถูกพูดถึงความอ้วนมาตลอด เธอเลยต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยผ่านมันไป เพราะไม่อย่างนั้น เธอคงไม่มีความสุขในชีวิตเลย เมื่อถึงวันสัมภาษณ์งาน ราศีก็ได้เจอกับสาวๆผู้สมัครคนอื่น ที่ทั้งสวยและหุ่นดี ซึ่งก็เป็นอะไรที่แตกต่างกับเธอมากๆ จนทำให้เธอเสียความมั่นใจ แต่หลังจากที่เธอได้คุยกับผู้สมัครคนอื่น เธอก็มีความหวังขึ้นมาบ้าง เพราะสาวสวยหุ่น sexy เหล่านั้น มีดีแค่รูปร่างหน้าตา ส่วนความรู้และข้อมูลด้านกีฬา พวกเธอไม่ได้ครึ่งของราชสีซะด้วยซ้ำ แต่หลังจากที่เธอมีความหวังได้ไม่นาน ความหวังนั้นก็พังทลายลงอย่างน่าเศร้า เพราะเจ้าของรายการกีฬามีสายตาที่คับแคบ ทำให้ความรู้ความสามารถของราชสีที่ไม่ว่ามันจะมากและใหญ่แค่ไหน สุดท้ายมันก็ถูกบดบังจนมิด ด้วยรูปร่างที่อวบอ้วนของเธอ นอกจากนี้ หลังจากสัมภาษณ์สาวสวยหุ่น sexy เสร็จ เจ้าของรายการก็เดินทางไปต่างประเทศทันที โดยไม่สนใจราชสีเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอไม่มีโอกาสที่จะได้เรียกร้องความเป็นธรรม ให้กับความพยายามที่ผ่านมาของเธอ เท่ากับว่าในตอนนี้ ความฝันของเธอได้จบลงแล้ว เพราะเธอจะต้องกลับไปแต่งงาน ตามที่ตกลงไว้กับแม่ ตัดฉากมาที่ไซร่า ดีไซเนอร์สาวไฟแรง เธอมีความตั้งใจและมีความฝัน ว่าอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง ซึ่งในตอนนี้ เธอก็กำลังเตรียมตัวถ่ายสารคดี เพื่อโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้ากับวีเรน แฟนหนุ่มหน้าตาดีของเธอ แต่เนื่องจากเขาเป็นนายแบบไร้อนาคต เพื่อนๆของไซร่าจึงมักจะเตือน ว่าวีเรนคบกับเธอเพื่อหลอกใช้เธอเป็นเครื่องมือ ในการไต่เต้าไปสู่เส้นทางการเป็นนายแบบชื่อดัง แต่ไม่ว่าเพื่อนจะเตือนยังไง ไซร่าก็ยังเชื่อมั่นในตัวแฟนหนุ่ม นอกจากนี้ เธอก็อยากจะทำตามความฝันให้สำเร็จไปพร้อมๆกับคนที่เธอรัก แต่ในขณะที่เธอทุ่มเท และเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ ทางด้านวีเรนกลับตอบแทนความรักของเธอ ด้วยการนอกกายนอกใจ ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสาวสวยหุ่น sexy ซึ่งไซร่าก็จำได้ว่าหญิงสาวคนนั้น คือคนที่เคยนินทาว่าเธออวบอ้วน โดยหลังจากที่เธอจับได้ เธอก็ตัดสินใจบอกเลิกในทันที และถึงแม้เธอจะร้องไห้ฟูมฟายอย่างหนัก แต่สุดท้ายเธอก็ยังไม่ทิ้งความฝัน ที่จะไปถ่ายสารคดีที่ลอนดอน แต่ความฝันนั้นก็เต็มไปด้วยอุปสรรค เนื่องจากงบประมาณอันน้อยนิด จนทำให้ไม่สามารถหาผู้กำกับได้ ในขณะที่ไซราพยายามตามล่าความฝันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างสูงพี่ชายและเพื่อนสนิทของเธอกลับไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเธอเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่เพราะความเชื่อมั่นแต่มันเป็นเพราะพวกเขาคิดว่าไซราไม่มีทางทำได้ตั้งแต่แรกนอกจากเรื่องของแฟนนายแบบของเธอแล้วความฝันที่ดูไกลเกินเอื้อมนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่พี่กับเพื่อนคอยเตือนแต่ในขณะที่ไซราถูกบั่นทอนกำลังใจ จนทำให้เธอหมดหวังและเสียใจเธอก็บังเอิญมาเจอกับราชสีที่แอบมาร้องไห้ในห้องน้ำเหมือนกันโดยหลังจากที่พวกเธอได้ระบายความเศร้าเสียใจให้กันฟังพวกเธอก็ได้รู้ว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีปัญหาเรื่องรูปร่างซึ่งราชสีก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอถูกปฏิเสธการสัมภาษณ์งานทั้งๆที่เธอมีความสามารถมากพอโดยหลังจากนั้นราชสีก็ได้เปิดรายการกีฬาของเธอให้ดูว่าเธอมีความสามารถมากแค่ไหนโดยในขณะเดียวกันนั้นทางด้านไซราก็กำลังหาผู้กำกับสำหรับถ่ายสารคดีเสื้อผ้าอยู่พอดีดังนั้นเมื่อเธอได้เห็นผลงานและความสามารถของราชสีเธอก็กลับมามีไฟในการตามล่าความฝันอีกครั้งโดยหลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจชวนราชสีมาเป็นผู้กำกับซึ่งทางด้านราชสีก็ตอบตกลงรับข้อเสนอเพราะเธอไม่อยากกลับไปแต่งงานอีกทั้งงานนี้มันยังเป็นโอกาสให้เธอได้ตามล่าความฝันอีกสักครั้งเพราะสถานที่ที่ไซราจะไปถ่ายสารคดีเป็นที่ที่อตุลเจ้าของรายการกีฬาไปทำงานอยู่พอดีราศีจึงจะถือโอกาสนี้แวะไปพบอตุลเพื่อขอโอกาสให้เธอได้แสดงฝีมือและความสามารถโดยหลังจากที่ตกลงกันเสร็จไซล่าและราศีก็ได้พบกับสีการช่างกล้องหนุ่มซื่อสุดเนิร์ดเขามักจะชอบพูดจากวนๆแถมยังชอบเติมของอยู่บ่อยๆจนถึงขั้นพกติดตัวไว้ตลอดเวลาแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีความสามารถและมีประสบการณ์ในการถ่ายทำพอสมควรเมื่อเดินทางมาถึงลอนดอนไซราก็ได้พบกับคนขับรถที่มีชื่อว่าโซ เขาเป็นคนที่ไซราไม่ชอบหน้าตั้งแต่แรกเจอเพราะเขาปล่อยให้เธอกับเพื่อนๆต้องรอที่สนามบินอยู่นานแถมเขายังชอบพูดจายียวนกวนประสาทจนทำให้ไซราไม่ค่อยพอใจแต่ทั้งด้านราชสีและสีการกลับประทับใจในตัวโซเอามากๆเพราะความสนุกสนานเฮฮาของเขามักจะสร้างเสียงหัวเราะอยู่เสมอ นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นคนช่วยคิดหาไอเดียดีๆสำหรับการถ่ายทำสารคดีเสื้อผ้าซึ่งเขาก็ได้มาเฉลยในภายหลังว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่แค่คนขับรถแต่เขายังเป็นผู้ดูแลควบคุมงานจากทีม production ที่ไซราจ้างเอาไว้ หลังจากนั้นโซก็พาทุกคนไปถ่ายทำทั่วทั้งเมืองซึ่งมันก็เป็นการถ่ายทำสารคดีที่ทั้งราบรื่นและสนุกสนานโดยหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จพวกเขาก็มาฉลองกันที่ร้านอาหารซึ่งนั่นก็ทำให้โซมีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับราชสีโดยหลังจากที่เขาได้รู้ว่าเธอมีความรู้ด้านกีฬาเยอะมากจนน่าทึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะหาทางช่วยให้ความฝันของเธอได้เป็นจริงวันต่อมาโซได้มาบอกข่าวดีกับราชสีว่าให้เธอเตรียมตัวไปสัมภาษณ์นักกีฬาชื่อดังที่เขาเป็นคนนัดหมายไว้ให้แต่ด้วยนิสัยขี้เล่นของโซที่มักจะชอบพูดทีเล่นทีจริงมันก็ทำให้ทุกคนคิดว่าเขาพูดเล่นแต่โซก็ยืนยันว่าเขาพูดความจริงซึ่งเมื่อราชสีได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีใจมากๆจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะที่ผ่านๆมาเธอเจอแต่ความผิดหวังมาตลอดและนอกจากนี้การที่แม่ไม่เชื่อมั่นในตัวเธอมันก็ยิ่งทำให้เธอเสียใจจนไม่คิดว่าตัวเองมีโอกาสที่จะได้ทำตามความฝันอีกครั้งซึ่งการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้เธอได้แสดงความสามารถและได้เป็นที่รู้จักในวงการกีฬาซึ่งเมื่อราชสีได้สัมภาษณ์เธอก็ทำออกมาได้ดีมากๆจนนักกีฬาชื่อดังถึงกับเอ่ยปากชมถึงความรู้และความสามารถของเธอที่ทำให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานและนอกจากนี้นักกีฬาชื่อดังก็ยังอวยพรและพูดให้กำลังใจเธอซึ่งนั่นก็ทำให้เธอดีใจมากๆจนเธอมีไฟในการตามล่าความฝันหลังจากนั้นราชสีและเพื่อนๆก็ได้ไปดื่มฉลองความสำเร็จซึ่งพวกเขาก็ปล่อยตัวปล่อยใจดื่มกันจนเมาแทบไม่ได้สติแต่ในระหว่างทางกลับพวกเขาก็บังเอิญเจอกับอตุลเจ้าของช่องรายการกีฬาที่เคยปฏิเสธไม่ให้ราชสีเข้าสัมภาษณ์ทางด้านเพื่อนๆของราชสีเลยบอกให้เธอเข้าไปคุยกับอตุลเพราะมันคือโอกาสที่เธอรอมาตลอดแต่ด้วยความเมาราชสีกลับเข้าไประบายความคับแค้นใจถึงเรื่องที่ถูกปฏิเสธเพราะรูปร่างพร้อมทั้งบอกอีกว่าถึงอตุลจะไม่เชื่อมั่นในความสามารถของเธอแต่นักกีฬาชื่อดังกลับเชื่อมั่นอีกทั้งเขายังชื่นชมเธอมากๆโดยก่อนที่พวกเขาจะกลับโซก็ได้เอาคลิปการสัมภาษณ์ของราชสีให้อตุลแต่ในขณะเดียวกันสีการก็เพิ่งมารู้ตัวว่าคลิปที่เอาให้อตุลไปมันคือคลิปตอนที่ราชสีกำลังเมาซึ่งนั่นก็ทำให้สีการรู้สึกผิดมากๆที่ทำให้ราชสีผิดหวังเสียใจจนเธอนอนร้องไห้ทั้งคืนเช้าวันต่อมาไซราได้เข้ามาปลอบใจราชสีที่กำลังนั่งซึมอยู่คนเดียวแต่ทางด้านราชสีก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้เสียใจเรื่องส่งคลิปผิดเพราะถึงจะส่งคลิปอันที่ถูกไป ความฝันของเธอก็ไม่มีวันเป็นจริงอยู่ดีเนื่องจากเมื่อคืนก่อนหน้านี้แม่ของเธอได้โทรมาบอกเรื่องการแต่งงานว่าแม่ไปตกลงกับฝ่ายชายมาแล้วแถมแม่ยังบอกอีกว่าราชสีกับฝ่ายชายดูเข้ากันดีเพราะคู่หมั้นของเธอก็อ้วนเหมือนกันโดยถึงแม้ในตอนนั้นราชสีจะพยายามบอกแม่ว่าเธอกำลังไปได้สวยกับงานแต่แม่ก็ไม่ได้สนใจความฝันของเธอซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเจ็บปวดใจ จนไม่อยากมีความหวังอีกต่อไป หลังจากที่ได้ฟังเรื่องน่าเศร้านี้ไซราก็เข้าใจความรู้สึกของราชสีเป็นอย่างดีเพราะเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากการที่ใครต่อใครก็คิดว่าเธอไม่มีทางทำตามความฝันได้เพราะรูปร่างที่อวบอ้วนของเธอซึ่งที่ผ่านๆมาเธอก็พยายามพิสูจน์ตัวเองมาโดยตลอดเพื่อทำให้คนอื่นมองข้ามรูปร่างของเธอไปแต่สุดท้ายเธอก็คิดได้ว่าจริงๆแล้วเธอสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครมายอมรับเพราะการเชื่อมั่นในตัวเองมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ถึงแม้ว่าไซราจะพยายามพูดยังไง ราชสีก็ยังคงเศร้าเสียใจกับเส้นทางชีวิตอันน่าสงสารของเธอดังนั้นเพื่อให้ราชสีหายเศร้าใจไซราจึงพาเธอไปหาของกินอร่อยๆซึ่งมันก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่ไซรามักจะปลอบใจตัวเองตั้งแต่สมัยตอนที่ยังเป็นเด็กโดยหลังจากที่พ่อของเธอตายเธอก็ย้ายกลับไปอยู่ที่อินเดียซึ่งในตอนนั้นเธอก็แทบไม่มีเพื่อนสักคนเธอเลยหันไปหาของกินอร่อยๆเพื่อทำให้ตัวเองหายเศร้าจนมันทำให้เธอเริ่มอ้วนขึ้นเธอเลยต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยการเปลี่ยนสีผมเจาะปากเจาะหูอีกทั้งยังไปสักลายเพื่อทำให้คนอื่นโฟกัสสิ่งเหล่านี้แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ยังมองแต่ความอ้วนของเธอซึ่งการที่ไซราและลาดสีไม่ได้มีรูปร่างตามนิยามความสวยมันก็ทำให้พวกเธอต้องทนทุกข์ทรมานทั้งจากการถูกบูลลี่และถูกตัดสินว่าไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จทั้งๆที่พวกเธอก็มีความตั้งใจและมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครหลังจากที่ได้พูดคุยปรับทุกข์กันพวกเธอก็รู้สึกดีขึ้นมากเพราะต่างคนก็ต่างเจอปัญหาเหมือนเหมือนกันและมีความคิดเหมือนเหมือนกันซึ่งพวกเธอก็คิดว่าเรื่องรูปร่างตามค่านิยมในอีกมุมมันก็เป็นแค่เรื่องตลกเพราะบางอย่างมันก็ดูไร้ตรรกะเหตุผลอย่างเช่นการเป็นนางแบบที่มันมีแค่คนรูปร่างตามนิยามความสวยในทั้งๆที่ผู้คนโดยทั่วไปมีหลากหลายรูปร่างหลากหลายไซส์ซึ่งเมื่อพวกเธอพูดถึงเรื่องนี้ไซราก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแฟชั่นเสื้อผ้าทุกวันนี้ออกแบบและผลิตออกมา แค่สำหรับคนรูปร่างเดียวกับนางแบบทำให้คนที่มีรูปร่างอื่นไม่มีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆหลังจากนั้นไซราก็ตัดสินใจเปลี่ยนคอนเซปต์แบรนด์โดยเธอจะใช้คนอ้วนมาเป็นนางแบบในการถ่ายทำสารคดีเสื้อผ้าเพื่อแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าแบรนด์ของเธอเป็นเสื้อผ้าสำหรับคนทุกรูปร่างซึ่งเมื่อทุกคนได้ฟังแนวคิดนี้พวกเขาก็เห็นด้วยกับไซรามากๆโดยหลังจากนั้นพวกเขาก็ถ่ายทำสารคดีเสื้อผ้าโดยให้หญิงสาวรูปร่างอวบอ้วนมาเป็นนางแบบหลังจากถ่ายทำสารคดีแม่ของราชสีก็ได้โทรมาบอกให้เธอรีบกลับมาแต่งงานแต่เธอก็บอกแม่ว่าไม่อยากแต่งเพราะการเป็นผู้ประกาศข่าวคือความฝันที่เธออยากจะทำให้สำเร็จแต่ไม่ว่าเธอจะพูดยังไงแม่ก็ยังไม่ยอมรับฟังแถมแม่ยังทำราวกับว่าความฝันของราชสีเป็นเรื่องเพ้อฝันซึ่งการที่แม่ไม่สนใจ ว่าลูกสาวจะรู้สึกยังไงหรือมีความฝันแบบไหนมันก็ทำให้ราชสีเศร้าเสียใจมากๆอีกทั้งมันยังทำให้เธอหมดกำลังใจและทำให้เธอคิดได้ว่ามันคงไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำตามความฝันได้สำเร็จเธอจึงตัดสินใจว่าจะกลับไปแต่งงานในขณะเดียวกันสีการก็ได้เข้ามาบอกให้เธอสู้เพื่อความฝันอีกสักครั้งเพราะเขาเองเคยเกือบจะทิ้งความฝันในการเป็นผู้กำกับมาก่อนแต่ไม่ว่าสีการจะพูดยังไงราชสีก็ยอมแพ้และปิดประตูความฝันของเธอไปแล้วหลังจากที่ถ่ายทำสารคดีเสร็จทุกคนก็ได้ไปฉลองกันที่บ้านของโซ ซึ่งในระหว่างนั้นอตุลก็ได้โทรมาหาราชสีเพื่อขอโทษที่เขาเคยปฏิเสธเธออีกทั้งเขายังขอโอกาสแก้ตัวด้วยการรับราชสีเข้ามาทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงวงการผู้ประกาศข่าวกีฬาเนื่องจากเขาได้เห็นความสามารถและความมุ่งมั่นของราชสีจากคลิปสัมภาษณ์ของเธอที่มันกำลังโด่งดังอยู่ในอินเทอร์เน็ตซึ่งเมื่อราชสีได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีใจมากๆเพราะในที่สุดความฝันของเธอก็ได้กลายเป็นจริงสักทีซึ่งคนสำคัญที่ช่วยทำให้ความฝันของเธอสำเร็จก็คือสีการโดยหลังจากที่เขาทำผิดพลาดเขาก็ได้แก้ตัวด้วยการอัพคลิปสัมภาษณ์ลงอินเทอร์เน็ตซึ่งนั้นก็ทำให้ราชสีประทับใจและเริ่มมีใจให้สีการมากขึ้นเมื่อเดินทางมาถึงอินเดียราชสีก็รีบกลับไปที่บ้านเพื่อบอกข่าวดีกับครอบครัวว่าเธอกำลังจะได้เป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาในขณะเดียวกันไซราก็ได้จัดงานเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าซึ่งเธอก็ได้ราชสีเพื่อนผู้เติมเต็มความฝันของเธอมาร่วมเดินแบบในงานนี้ด้วยซึ่งการที่ไซราและราชสีได้ทำตามความฝันของตัวเองมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่รูปร่างหรือหน้าตาแต่เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินหน้าตามล่าทำความฝันนั้นให้สำเร็จ บนโลกใบนี้มีหลากหลายอาชีพหลากหลายความฝันซึ่งแต่ละอาชีพมันก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นข้อจำกัดเรื่องความสูงที่ทำให้นักบาสที่ตัวสูงมีความได้เปรียบคนที่เตี้ยกว่าแต่หากนักบาสคนที่เตี้ยกว่าพยายามฝึกซ้อมจนเก่งเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้กล่าวคือรูปร่างหน้าตาไม่ใช่ตัวตัดสินชี้ขาดความฝันและไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สังคมหยิบยกมาเป็นพิเศษเพราะหากมันทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวถึงเกิดความเดือดร้อนหรือทุกข์ใจมันก็ไม่ต่างจากการด่าหรือบูลลี่สำหรับใครที่เห็นด้วยกับแอดก็บวกหนึ่งกันเข้ามาได้นะ ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ